สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะจ๊ะเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บเด้อ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะมาดูท้องไร่ท้องนาข่อยเด้อ เป็นจังไดจ๊ะ มื้อนี้ก็คือประมาณว่าอยู่นาแล้วจ้ะเด้อ ก็บ่ได้สวย ก็บ่ได้แต่งหน้าแต่งตา ปากก็จะซีดๆจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ วันนี้เรามีภารกิจเลี้ยงวัวกันจ้า มื้อนี้บ่ได้กินอาหารเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้บ่ได้กินอาหาร มื้อนี้คือว่าประมาณว่าเลี้ยงงัวเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือเลี้ยงวัวเด้อ เดี๋ยวปล่อยงัวกัน ตายซื่อ ผูกงัวไว้ โอเคจ้า นั่น งัว มาเลี้ยงวัวเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปไส ชุดเลี้ยงวัวก็จะประมาณนี้จ้า อาจจะตะกุกตะกักนะจักหน่อย ครึมๆฟ้าครึมฝนจะคือจังฝนสิตกนี่นะ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ กินอาหารโชว์นะจ๊ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้กินอาหารโชว์นะจ๊ะเด้อ แต่ว่าพาเพื่อนๆมาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้นางฟ้าพาแซ่บ เลี้ยงวัว แล่นไปแล้ว ตายสิ ตายสิ เลี้ยงวัวกัน ชึบ โอเค ไปแล้วจ้า โอ้ วัวมันแล่นไหม ไหนไปนู่นละ โอ้ โอ้ คุณนะ โอ้ย วิ่งเร็วมากเลยจ้า มื้อนี้บ่ได้ทา มาหน้าก็บ่ได้ทาปากเลยจ้าเด้อ ปากก็สิแบบซีดๆจักหน่อยเด้อจ้า ปากก็จะซีดๆหน่อยนะ วันนี้ไม่ได้ทาปากนะจ๊ะ อยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่ได้ทาปากดอกจ้า ประมาณว่าทาแล้ว <coughs> สีมันหลุดเบิดแล้ว <laughs> อากาศธรรมชาติมากเลยค่ะ ตอนแรกก็ว่าสิตั้งใจแบบว่าสิมากินตำบักหุ่งอยู่นี่ละจ้ะ แต่ว่าเอาไปเอามาเสร็จปุ๊บ อุ้ย แมงหวี่มันหลายไปเลย เดี๋ยวนะแป๊บเดียว แยกก่อน แกะเชือกให้วัวก่อน คุณนะ อู้อากาศแบบว่าสุดยอดมาก พุ่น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  อุ้ยพุ่นเดี๋ยว อุ้ย จะให้ดูนะชมบรรยากาศเด้อ อันนี้คือ น้องบัวเด้อจ้าน้องบัวปีที่แล้วบัวหลายหลายพอปีนี้เสร็จปุ๊บ แม่เพิ่นเอาอัน <coughs> คือจังเพิ่นเอาอัน เพื่อนยังวะเอาปุ๋ยอะว่านหลายหลายแบบที่ปลูกบัวมันเลยบ่ขึ้นนะจ๊ะปกตินะมันสิขึ้นเด้ ปกติอะบัวงามแห้ง ปกติบัวสวยมากเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ทด้วยจ้ะเด้อ บ่ได้อยู่บ้านมื้อนี้มาเลี้ยงงัว ชุดเลี้ยงวัวก็จะประมาณนี้ ฟ้าบ เดี๋ยวจะให้ <coughs> มันมีขากล่องมานะบ่ได้เอาขากล่องมานะบ่ได้ตั้งใจเด้อนี่ บ่ได้ตั้งใจว่าสิอัดคลิปเด้เพิ่น เดี๋ยวเด้อ ชอบ ตอนแรกมานั่งกินอยู่นี่ตำบักหุ่ง กินแล้วเสร็จแล้วทีนี้แมลงหวี่มันเยอะมากเลยค่ะ แมลงหวี่เยอะ มีหอดเจตสกีด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้หนองบัวนะ หนองบัว หนองบัวหนองบัวขาวไม่ใช่หนองบัวลำพูนะจ๊ะ <laughs> หนองบัวขาวแล้วจ้ะแต่ว่าปีนี้ มีหอดเจตสกีเห็นบ่ อันนี้ท่าน้ำนั่งรอเจ้าชายมารับ เดี๋ยวมึงเจ้าชายมารับ บักหยาขึ้นหลายแต่ไปที่เหนียว เบิ้งที่แบบบักหยาหลายหลาย ฉันจะไปยังไงทีเนี้ย หยาหลายแฮะ ฟ้าบ อยู่หน้าค่ะอยู่หน้ามาเลี้ยงงัวเด้อนี่เด้อชุดเลี้ยงงัวเด้อ ชุดเลี้ยงวัวนั่นแหละ มาทุบงานกินสูงเว้อ บาติเธอบาติเธอ เพื่อนจ้า โอเคนะคะ วัวจะคอกเลยเด้อ อันนี้มีน้องสาสองน้องเด้อน้องบัวโอ้ยไม่มีกับหลายๆเพื่อนๆจ้า นี่คือนะจ๊ะนี่คือน้องหนึ่งนี่คือน้องบัวน้องหนึ่ง เชื่อปะ ในอนาคตเราจะทำ ท่าน้ำ โอ้ปากก็สีแห้งแท้ ไม่ใช่คนป่วยนะจ๊ะบ่ได้ป่วยได้จ้ะเด้อแค่ลิปสติกมันบ่มีสีคือแบบว่า ประมาณว่าท่าเหลียวมันเบิดแล้วกินเบิดแล้ว โอเค ทุ่งนาเด้อ ทุ่งนาของฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะเด้อวันนี้นางฟ้าพาแซ่บพาเพื่อนๆมาชม ท้องไร่ท้องนาเด้อจ้ะเด้อพาอันเพื่อนๆมาเบิงท้องไร่ท้องนาเด้อเรานะคะ เลี้ยงงัวคุณแม่เพิ่นกำลังให้หญ้าอยู่ เอาหญ้าให้วัวอยู่นะจ๊ะครับ อันนี้วัวนะจ๊ะ เห็นบ่ วัวมันสู่กล่องได้มันสู่กล่องเห็นอยู่บ่ มื้อนี้อยู่หน้าแล้วจ้ะเด้อมื้อนี้อยู่หน้าเลี้ยงวัว แต่ว่าถ่ายคลิปก่อนให้แม่แล้วถ่ายให้แม่เราเอาหญ้าให้วัวกัน แม่ยายซอบ่แม่ยายซอบ่กินบักหมี่แม่ยายซอบ่กินบักหมี่แม่ยายซอบ่กินบักหมี่ ดูวัวเห็นวัวบ่ ฟาบ เห็นไหม งัวตัวเมียหมดเลยจ้ะ นี่งัวตัวแม่เด้อไม่มีตัวผู้เด้อ ไม่มีตัวผู้เลยวัวมีแต่ตัวเมีย มีแต่กี วัวมีกีจ้ะ โอเคเพื่อนๆจ้า ไปละจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อคลิปนี้อาจจะบ่มีบ่ได้พากินอาหารเด้อจ้าเด้อบ่ได้กินอาหารโชว์เด้อจ้าเด้อคลิปนี้พาเบิงท้องไร่ท้องนาแล้วก็น่าสิกลับบ้านละจ้าโอเค เพื่อนๆเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นางฟ้าพาแซ่บด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าไปละค่ะบ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ